Oh, this is a big uh, uh, this kind of fish. Uh, tilapia. In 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 this farm uh, you uh, take the feed from the Indian? No, no, no. The no? fish from Thailand I think. Okay. okay. Yeah, yeah. From Thailand, I think. And now uh, this place we have it's, uh, the, Mm -hmm. I can't remember but it's uh, yeah. from there where we, we see the, uh -huh. yeah. the, the rubber tree, okay. uh -huh. yeah. the forest, Yeah, yeah. and uh, a small stream of water coming in okay. the block here. Okay. and make the dam. Okay. And uh, here they have some fish mm -hmm. and also here they have some fish in mm -hmm. a different pond. Yeah. And uh, on top there they have some, uh, uh, I think, uh, Okay. Yeah. Now well, then, uh, here they have uh, the chicken. Okay. But chicken no more chicken. Okay. So this place like uh, the one we saw. Yeah, just yeah. saw. Yeah, yeah. We have to do something. Okay, okay. This is called the big land. We have to do something because uh, uh, this morning we show to him the

มีทกุกที่ครับกับปอมกับปอมที่โกติวัวครับทุกคนตัวให้ามาก เจนไก่ยังเลี้ยงอีกใช่ไหมนี่เป็นไก่เนื้อใช่ไหมเป็นบ่ใช่ไหมอ๋อรอใช่ไหมครับรอสายพัน แสดงว่าเลี้ยงเลี้ยงเป็นขอบขอบแล้วก็ต้องรอลูกผ่า์จากใช่ต้องรอมาที่นี่นี่เป็นเป็นเล้าไก่เนื้อครับลูกสิทธ์แล้วก็มาที่นี่ได้ หมายถาว่าเราสร่งลูปสื่อมา,ามกมา็คือส่งมาที่นี่ได้มาจบมีงานดีใจงานค้นคว้าอันนี้เวลาเขาเรียนเขาปิดเขาปิดอะไรใช่ไหมอ่าช่วงสภาพอากาศนะดูอากาศก่อนเป็นหลักครับอตอนนี้รอลูกผันจากเมืองไทยครับ แสดงว่าที่นี่ยังไม่มีกระบวนการในการผลิตเนาอเพราะฟักอะไรพวกนี้ครับไม่มีโรงฟักต้องรอลูกเจียบอย่างเดียวส่วนใหญ่มาทางเรือเนาะคิดว่ามาทางเรือกว่าจะถึงก็โตพอดีหรือเปล่า เ r d e r f ก o m t h ้า l น n d o ียเ้ค p r d e locally เดกำาเนี๋ยีค produce l c a l l y ดร้เนดีสี่บเเ้า r ดร้เนนดีเ่ก้เก้ด็กพรอนดยเสบก้คกไดรัาเดูยวก้นดาดียว r o a i n าเีคเก้ดรงนี้ไหมีบ้ ตอนนี้เราต้องการเวอร์โคลามากเลยตัวนี้ถูกต้องเวอร์โคลานะคต้องเวอร์โคลานะอ๋อ แบบแบบนี้นก็คงยังไม่เป็นพอตเบ็ดห <bed> รือว่าหรือว่าเป็นโลีที่มันทนร้อนนะ,ะแต่ถ้าบอยเื่อเข้ามอัมนอนี้ก็รอพันไก่มานะครับอันนี้ที่พัก ของสัตวบาลอยู่ที่โกติบัวนะครับนี่ฮะโคบ,บ้านเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมกาาแล้วก็ที่เห็นเยอะสุดก็คือกระปอมครับทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้ดูมันวิ่งไล่กันเต็มเลยอ่ะ,ะอน,นี่นออครับมันเป็นครัวครับผมเป็นครัว นี่ครัไม่ดูต้มอะไรแต่ว่ากิ้งก่าเยอะมากคนไทยไมาอยู่นี่ไม่ต้องห่วงเลยครัเนี่ยเต็มเลยเดี๋ยวตามดูกกระปอมบ้านเขานะครับอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเวนะืงอหางกระปอมไปดูกระปอมนะครับเนี่ฮะกำลังอยู่อยู่นะั่นนะั่นนะ่นะนะ เยอะมากมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ